สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องพ่อชอบนะ ที่พระ คอยให้สติพ่อแบบนี้ พ่อชอบที่ พ่อแม่ของพ่อสอนพ่อมาแบบนี้ พ่อชอบ ที่จะเห็นพ่อแม่คนใดก็ตามที่สอนลูกสอนหลานของตัวแบบนี้ พ่อชอบที่เห็นครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ ของตัวแบบนี้ พ่อชอบที่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมเล็กใหญ่แค่ไหนก็ตาม สอนคนในความดูแลของตนแบบนี้ คือสอนเตือนสติลูกๆของตน ให้อย่าไปตื่นเต้น กับความสนุกในการทำอะไรก็แล้วแต่ ของตัวอยู่คนเดียว ไม่ ว่าจะเป็นการทำอะไรได้ ตั้งแต่ เริ่มคลาน เดิน วิ่ง ขี่จักรยาน เรียนหนังสือ สอบได้คะแนนดีๆ จบปริญญา ออกไปทำงานได้เงินเดือน เลี้ยงตัวเองได้แล้ว สร้างครอบครัวสำเร็จ งานการก้าวหน้า และอื่นๆ คือ อย่ามัวไปหยุดอยู่กับความสนุกตื่นเต้น ในความสำเร็จของตัวอย่างเดียว แต่ให้เรารู้ว่า จากความสำเร็จของเราตรงนั้น เราจะไปอยู่เพื่อใคร ตรงนี้สำคัญมากกว่า พ่อชอบที่พระเตือนสติพ่อแบบนี้พ่อแม่ของพ่อ เตือนสติ สอนพ่อมาแบบนี้แล้วก็ พ่อก็ชอบ ที่ใครต่อใครที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคม สอนลูกหลาน คนในความดูแลของตนแบบนี้ เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้น ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองจะได้รู้สึกดีกับตัวเอง อย่างเดียวเท่านั้น ตัวเอง มีความหมายก็จริง เพราะเราต้องรู้จักมีความภาคภูมิใจในตนเอง แต่ ต้องไม่ล้ำเส้น จนกลายเป็นเห็นความสำคัญของตัวเองจนมากเกินไป และ ลืม พี่น้อง ลูกพระ ของเรา คนอื่น ไปจนหมดสิ้น เพราะจุดประสงค์หลัก ของการมีความภาคภูมิใจในตนเองนั้น คือมีเอาไว้ เพื่อที่จะไปรักคนอื่น ไปใช้ชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น คนอื่นคือคนคนเดียวกันกับเรา เรากับคนอื่นคือพี่น้องกัน เป็นลูกของพระด้วยกัน ซึ่งเราจะต้องมีชีวิตอยู่ร่วมกันกับคนอื่น เหมือนเป็นคนคนเดียวกัน ความสุขของคนอื่น คือความสุขของเรา ที่เราจะร่วมยินดีไปกับเขาด้วย และความทุกข์ของคนอื่น คือความทุกข์ของเรา ซึ่งเราจะต้องนำเอามาเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าไปจัดการให้กับเขาทันที เรายอมเอาตัวเราเอง ไปเสี่ยง เดือดร้อน เพื่อคนอื่น จะได้ หลุดรอดออกมาจากปัญหาเหล่านั้นให้จงได้ ก่อน ตัวเรา ปลอดภัยดีแล้ว ไม่เป็นไร แล้ว เวลานี้ ตัวเราปลอดภัยดีแล้วไม่เป็นไรแล้ว เพราะฉะนั้น เรา ไป เสียสละ ตนเอง เพื่อ ความทุกข์ ของคนอื่น เขาก่อน เหมือน ว่า เป็นเรื่อง ของตัวเราเอง ไปเลย นี่คือจุดประสงค์ของการที่เรา ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างของตัวเรา ที่เรารู้สึกดีมีความสุข มีความ ภาคภูมิใจ ในตอนแรกนั้น เรามีความสุขในความสำเร็จในชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะไปอยู่เพื่อคนอื่นทุกคน ไม่เว้นใคร ไม่ว่าจะเป็นคนดีไม่ดี เขาคือพี่น้องของเราหมด ทุกคน แน่นอนตามหลักแล้วเราก็จะต้องเริ่มจากคนใกล้ตัว ที่พระทรงส่งมาให้เรา รับผิดชอบดูแลก่อน เป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะฉะนั้นเริ่มแรก เราก็ต้องสนใจเอาใจใส่ คนในครอบครัวของเราก่อน ไม่ใช่คนในครอบครัวในบ้านญาติพี่น้องไม่เอาใจใส่ แต่เที่ยวได้ไปทำดีกับคนที่ไหนก็ไม่รู้ และโดยเฉพาะคนที่ถูกชะตากันกับเรา หรืองานที่เราจะได้ดิบได้ดีได้บุญอะไรทำนองนั้น อย่างนี้ก็ถือว่าทำไม่ถูก ใช้ไม่ได้ เมื่อเราทำหน้าที่กับคนใกล้ตัวของเราอย่างดีพอสมควรแล้ว จากนั้นเราจึงไปเสียสละเพื่อคนอื่น ในวงนอกต่อไป คนจะไปบวชหรือจะไปทำอะไรเพื่อสังคมก็แล้วแต่ เขาจะต้องเริ่มจากรู้จักเป็นคนดีเสียสละ กับพี่กับน้องในครอบครัวของตนให้เป็นซะก่อน แล้วถึงจะไปทำอะไรตามกระแสเรียกพิเศษต่อไป นั่นคือ จะต้องทำความดีกับคนด้วยกันที่พระ ทรงส่งให้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ถ้าไปบวช หรือไปทำหน้าที่พิเศษอะไรแล้ว ก็จะต้องไปรักคนในหมู่คณะของตัวเหมือนเป็นครอบครัวให้ได้ซะก่อน แล้วจึงไปทำงานตามหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายต่อไป ไม่ใช่ทำดีแต่ในหน้าที่ แต่ไม่ดีกับคนที่ตัวเองอยู่ด้วย อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้อีกเหมือนกัน เมื่อรู้ว่าสองอย่างนั้น เมื่อรู้สองอย่างนั้นแล้ว คือหนึ่งการประสบความสำเร็จของตัว ก็เพื่อจะต้องไปอยู่เพื่อคนอื่น ไม่ใช่หยุดอยู่ที่ความสำเร็จของตัวเท่านั้น และสอง การจะไปอยู่เพื่อคนอื่น ก็จะต้องเริ่มจากการเป็นคนดีมีน้ำใจ กับคนใกล้ตัวที่เป็นชีวิตจริงของตัวให้ได้ซะก่อน ไม่ใช่ไม่เคยดีมีน้ำใจกับคนในบ้านในหมู่คณะเลย แต่รู้สึกสนุกกับการจะไปทำงานตามหน้าที่ เหมือนเป็นผลงานของตัวอย่างนั้น มันก็ไม่ถูก เพราะฉะนั้นจะต้องทำให้ชีวิตจริงที่อยู่กับพี่น้องในบ้านในหมู่คณะ กับการทำงานในหน้าที่สอดคล้องเป็นจิตรมเดียวกัน ต้องไม่เป็นอะไรที่เป็นแค่การเล่นละครเด็ดขาด แยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงอย่างนั้น จากนั้นจึงจะต้องมารู้ต่อไปว่า 1. เราจะต้องไปเสียสละตนเองมากแค่ไหน และ 2. เราจะต้องไปเสียสละในเรื่องอะไร อะไรคือความยากลำบากของคนอื่นเขา สุดท้าย 3. แล้วตัวเราจะต้องไปเสียสละอย่างไร ข้อแรก เรื่องเสียสละตัวเองมากแค่ไหนนี่ ข้อนี้ไม่ยากอะไร คือยังไงเรื่องของคนอื่นก็เหมือนเป็นเรื่องของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแค่ไหนนะหรือ ก็แค่หมดเนื้อหมดตัวนั่นแหละ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าขอบเขตของเรื่อง ที่เราจะต้องไปดูแลคนอื่นในสภาพความเป็นจริง เราควรจะต้องไปช่วยรับผิดชอบให้คนอื่นเขาแค่ไหน ไปดูว่าคนคนนั้นเขาเกี่ยวข้องกับเราในวงรอบใกล้ไกลออกจากตัวเราไปแค่ไหน นั่นแหละให้เราไปดูตรงนั้น อย่าจัดวงรอบความเกี่ยวพัน ให้มันสับสนพันกันยุ่งก็เท่านั้น ให้รู้ว่าหน้าที่อะไรกับใครต้องมาก่อน คนในครอบครัวกับเพื่อน ใครต้องมาก่อน หรือปัญหาของเพื่อนมันรุนแรงเร่งด่วนมาก แล้วครอบครัวปลอดภัยดี เราจะคุยกับครอบครัวว่าจะช่วยเพื่อนของเราได้แค่ไหน ก็ค่อยว่ากันในลำดับถัดไป เรื่องนี้นะ ไม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไร ก็เดือดร้อนทั้งนั้น นั่นแหละคือการเสียสละตนเองเพื่อคนอื่น แต่ในข้อถัดไปนี่สิ พูดยากหน่อย คืออะไรคือความยากลำบากของคนอื่นเขา หมายความว่าดูตรงไหนที่จะเรียกได้ว่าเป็นความยากลำบากของคนอื่น เราอยากจะรู้ว่าคนอื่นเขาลำบากอย่างไรกันหนาในชีวิตของเขา นั่นคือเรื่องที่เราจะต้องไปตีประเด็นให้แตก เพราะถ้าเราตีประเด็นไม่แตก เราก็จะมองไม่ออกว่าคนอื่นเขากำลังมีปัญหา เราก็จะไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ เราก็จะลึกซึ้งไม่พอ มันก็เหมือนหมอที่วินิจฉัยโรคไม่ออก ว่าคนไข้ป่วยด้วยเรื่องอะไร แล้วก็รักษาไม่ถูกโรคสักที จนกระทั่งคนไข้อาการทรุดหนักลงไปจนแก้ไขไม่ทัน หมออยากจะช่วยนะ แต่ไม่รู้จักโรคที่คนไข้กำลังเป็นอยู่ จึงไม่มีโอกาสจะได้ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถ ความพยายามที่จะช่วยคนไข้ได้เลย เพราะวินิจฉัยโรคไม่ออก เรื่องเดียวกันเลยกับการที่เรามองไม่ออกว่าคนที่เราอยู่ด้วย เขากำลังมีปัญหาอะไร ทำไมเขาถึงได้เป็นคนแบบนั้น ทำไมเขาถึงทำตัวอย่างนั้น เขาป่วยภายในวิญญาณด้วยสาเหตุอะไร ความยากลำบากในชีวิตคนคืออะไรนั้นน่ะ เริ่มตั้งแต่ความยุ่งยากทางกายภาพของคนเรา ครอบครัวไม่สมบูรณ์ ความยากจน ความขาดแคลนต่างๆ จึงทำให้คนเราหมดความสุขในตนเองในฐานะลูกพระไปได้ง่ายๆ และไม่สามารถจะไปรักคนอื่น ถัดไปก็เป็นเรื่องความยุ่งยากทางจิตใจ ความเครียด ความผิดหวัง ความน้อยอกน้อยใจ ความเหนื่อยล้า ความกังวล เหล่านี้ก็สามารถจะทำให้คนเราหมดความสุขในตนเองไปได้เช่นกัน ที่ร้ายหนักกว่านั้นก็คือผลของบาปกำเนิดที่อธิบายได้ยาก ว่าทำไมถึงได้เกิดมีอยู่ในคนคนนั้นตั้งแต่เขาเกิดมาเลย เขาไปรู้สึกว่าตัวเขาเองไม่สำคัญตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ เขาไม่สามารถจะรู้สึกดีกับตัวเขาเองที่เกิดมาเป็นลูกพระ เขาไปรู้สึกว่าตัวเองยังขาดอะไรอยู่ แล้วจึงทำให้เขาจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในโลก คอยแต่จะแสวงหาอะไรเพื่อตัวเขาเองอย่างมากมายตลอดเวลา โดยไม่สนอกสนใจว่าคนอื่นเขาจะเป็นอย่างไร ความบกพร่อง ข้อนี้ มันเป็นเรื่องที่ลึกเข้าไปในวิญญาณของคนคนนั้นเลยทีเดียว และจะว่าไปแล้ว ก็เป็นอย่าง นี้กันหมดทุกคนเลยก็ว่าได้ จะมากจะน้อยต่างกันไปหน่อยเท่านั้นเอง แต่เราทุกคน ล้วนเป็นคนบาปอย่างนี้ด้วยกันหมดทุกคน ด้วยกันหมด มันจึงทำให้เราแต่ละคน กลายเป็นกางเขนให้กับคนอื่นอยู่ตลอดชีวิตของพวกเรา และทั้ง3ข้อนี้นั่นแหละ คืออะไร คือข้อที่เราจะต้องวินิจฉัยโรคให้ออกอย่างนี้ เพื่อที่เราจะได้ไปมีชีวิตอยู่เพื่อกันและกันได้ถูกต้องชัดเจน ไม่อย่างนั้นเราก็จะหลงงมหาเข็มในมหาสมุทรอยู่ร่ำไป ว่าเราจะไปเสียสละตนเองเพื่อคนอื่นเขาอย่างไร ตรงไหน ที่เราจะต้องไปรักไปอดทนคนอื่นเขาต่อไป เราก็แค่ดูว่าเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรทางกายทางจิตใจหรือทางวิญญาณ ทางกายเราก็จัดการอย่างหนึ่ง ทางจิตใจ เราก็จัดการอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ยากอะไร ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้ว มันก็ง่าย และถ้าเป็นทางวิญญาณ เราก็ต้องจัดการอีกอย่างหนึ่ง คือไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาด้วยความรักความเข้าใจเป็นอันดับแรก แต่ก็มีวิธีที่จะยอม หรือไม่ยอม สุดแล้วแต่เหตุการณ์ แล้วแต่ กรณีไป ว่าอย่างไรถึงจะดีสำหรับตัวเขาโดยตรง อย่างไร จะดี สำหรับ บุคคลที่สอง หรือ บุคคลที่สาม ที่มาเกี่ยวข้อง และอย่างไร จะดีสำหรับทุกฝ่าย ซึ่งไม่ว่าจะทำอย่างไร ตัวเรา ก็จะไม่ได้ดีอยู่ดีนั่นแหละ เดือดร้อนทั้งนั้น และเราก็ยินดีพร้อม จะยอมเสียสละตนเองเพื่อเขา และเพื่อบุคคลที่สองที่สามเสมอ นี่แหละ ถ้าเรารู้หลักว่าแค่ไหน อะไร อย่างไร อย่างนี้ เราก็จะไม่ต้องเหนื่อยในการจะไปรักคนอื่นเขา เราจะรู้ได้ว่านั่นคือสิ่งที่เราจะต้องไปรักเขา มันก็คือเรื่องตรงนี้ แล้วเราก็จะไม่บ่น ว่าทำไมเราจะต้องไปอดทนคนอย่างนี้ด้วย ก็เพราะเรารู้แล้ว ว่านี่คือต้นเหตุของโรค ในชีวิต ความเป็นมนุษย์ ที่คนอื่นเขา เป็นกันอยู่ ที่เราประสบความสำเร็จในชีวิตมา ก็เพื่อจะมาดูแลคนอื่นเขาอย่างนี้ และเราก็รู้ดีว่า นี่คือ ความยากลำบาก ในชีวิตของคนอื่นเขา เราก็ไปลงมือจัดการดูแลเขาได้ตามที่เรารู้เราเข้าใจได้อย่างถูกต้อง ในทันที ทำแล้วทุกอย่างก็ง่าย จบในตัวมันเอง เราก็มีความสุข พี่น้องที่ เรา ได้ทำหน้าที่ของเราเพื่อเขา เขาก็มีความสุข ที่ได้กลับมารักตัวเอง และรักคนอื่นได้อีกครั้งหนึ่ง รักตัวเองเป็นและรักคนอื่นได้อีกครั้งหนึ่ง โลกนี้ ก็กลับเป็นสวรรค์ในวินาทีนั้น พระวรสารนักบุญลูกาบทที่ 9 ข้อ 43 ถึง 45 พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ